สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิวข้าวหมกไก่นะคะ ที่จริงพี่อ้อยกะว่าพี่อ้อยจะไม่ทำเนาะ เพราะว่า ข้าวหมกไก่เป็นของลูกนะคะ ลูกซื้อมาทานกับหลานเนาะ เขาก็เลยบอกว่าแม่แม่ทำรีวิวได้เลยนะคะ ก็พี่อ้อยก็เลยมาทำรีวิวนะคะ เขาจะเขียนไว้หน้าซองหน้าหน้าห่อเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นสะโพกเนาะ แล้วก็ ของลูกชายคนโตพี่อ้อยเขาจะเป็นข้าวเปล่านะคะ เขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะ เขาจะเป็นข้าวเปล่า มาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ คือพี่อ้อยถามลูกแล้วลูกบอกจำราคาไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่าเขา <laughs> เขาบอกเขามีใบเสร็จมาให้นะ เขายี่ทิ้งไปแล้วแม่ <laughs> นะคะ ถ้าถามพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยก็จะบอกว่า หอมนะคะ กลิ่นหอม ข้าวมัน ข้าวหมกไก่เจ้านี้นะคะ อยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสองเนาะ แล้วเขาก็จะมีสาขาอยู่ที่สายสี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ โลโก้หน้าถุงเข้าไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าหน้าถุงเขาจะมี อ่าเป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อร้านเนาะ จะวางไว้ข้างจานนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยคิดว่าน่าจะเป็นของน้องซีเนาะจานนี้ ตัวน้ำจิ้มนะคะ จะใส่ถ้วยเล็กไว้เนาะ เขาขายไม่แพงหรอกค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยลูกบอกว่าซื้อมา ร้อยกว่าบาทนะคะ ร้อยกว่าบาทก็คือมีตัวข้าวหมกที่เป็นสะโพกนะคะหนึ่ง แล้วก็ข้าวเปล่าสองห่อนะคะ แล้วก็มีลอดช่องหนึ่งถุงนะคะ แล้วข้าวเหนียวสี่ชิ้น ก็คือไม่แพงนะคะ ร้อยกว่าบาท แต่จำราคา มาตรฐานของเขาไม่ได้เนาะว่าเท่าไหร่เนาะ ลูกบอกบีบบีบอ่าขยี้บินทิ้งไปละ ก็เลย ไม่ไม่รู้ราคาที่ที่ที่แน่นอนนะคะ เนี่ยนะคะ ใบสั่งซื้อนะคะ เขาก็จะมีระบุไว้แบบนี้เลยเนาะ ใบสั่งซื้อเลขที่เท่าไหร่นะคะ มีอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ตัวน้ำจิ้มนะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้ตัวข้าวเปล่าเนาะ ข้าวเปล่าสองห่อ เสร็จแล้วค่ะข้าวหมกไก่ นะคะ เขาจะอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะคะ วิ่งเข้าไปประมาณก่อนก่อนจะถึง แยกทศกัณฐ์นะคะแต่อยู่ตรงซ้ายมือนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเขาจะขายหลากหลายเลยนะคะหน้าร้านเขาเนาะก็เข้าไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะคะร้านเดียวกันนะคะ ขายแบบเดียวกันทุกอย่างเลยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันได้เนาะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหรือสั่งซื้อทาง เขาจะมีตัวแก๊ปตัวอะไรสั่งทางไลน์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีมีนะคะพิมพ์เข้าไปหาได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ ชื่อร้านเขาไว้นะคะแล้วก็เผื่อเวลาพิมพ์เข้าไปจะได้หาได้ง่ายๆนะคะว่าเขาชื่อร้านอะไรนะคะ ก็ลูกชายจะทานเจ้านี้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าเขาบอกร้านอื่นไม่อร่อยนะคะร้านนี้เขาคือรสชาติเขาดีนะคะแล้วก็หอมพี่อ้อยยอมรับนะคะ <laughs> เดี๋ยวบอกนี้ในเนื้อสัตว์นะอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็คือ มีกลิ่นหอมจริงๆนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ฝากช่องหลานชายช่องน้องสีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ